กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับก็มีคนมารีวิวนะครับหยอกว่าให้ผมเล่นคลีนให้ดูหน่อยนะครับ เป็นตัวนักยิงปืนนะครับ ตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ พอดีว่ามันมีฟรีพอดีนะครับ ก็เลยจะเล่นให้ดูนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะแยะนะครับ มากมายก่ายกองนะครับ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ บอกว่าพี่ออกของตามพี่ไม่เห็นจะโหดเลย โอ้ย ผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะครับ วิธีการเล่นนะครับ วิธีการออกของของผมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการออกของนะครับ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สเต็ปการเล่นของคุณนะครับ ถามใครดูก็ได้นะครับ ต่อให้ของคุณดีขนาดไหนนะครับ ถ้าสเต็ปคุณไม่มี ยังไงยังไงคุณก็แพ้เหมือนเดิม นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเข้าใจในจุดๆนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับว่า คลิปที่ผมสอนพวก พี่ๆน้องๆไปอ่ะ เออว่า วิธีการออกของอย่างเงี้ย โหดหรือไม่โหด ก็เดี๋ยวมาดูผมเล่นกันแล้วกันนะครับ ก็เริ่มมาเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดจับคู่แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ ก็ ชิวๆไปครับโหมดจับคู่ เพราะว่า เออ ผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า มันคืออะไรมันได้อะไรนะครับ ก็ เพื่อนๆกำลังอ่านดูครับ ตัวนี้มันก็จะได้ เอ็ม วี พี นะครับ เอ็ม วี พี ห้า อะไรเนี่ยแหละ ครบห้าครั้งก็จะได้รับนะครับ เอ็ม วี พี นะครับ ส่วนก็ เอ็ม วี พี สามครั้งนะครับ แล้วก็ win สิบห้ารอบนะครับ win สิบรอบนะครับ ก็คือชนะสิบรอบนั่นเองครับ ในโหมด จับคู่มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ผมก็เล่นโหมดจับคู่มันก็ขึ้นตลอดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โหย เพื่อนๆลองดูฝั่งขวามือ กดเกมปุ๊บแดงแป๊ดเลย ไม่รู้ว่าศุกร์นี้จะเก็บแต้มทันฮีโร่ตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย สงสัยต้องควักเงินตัวเองซื้อแล้วมั้งเนี่ย ผมว่านะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า แมปมันทำแมปคริสต์มาสผมว่าสวยดีนะ แต่เสียอย่างหนึ่งคือ แม่งปิงมันเด้งขึ้นตลอดเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค นี่ครับของที่ผมได้สอนไปก็คืออย่างแรกครับ ออก ดาบมานะครับ จะบวกโจมตี สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ speed นะครับ speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างที่สองก็จะออกเป็นรองเท้านะครับ อย่างที่สามก็จะออกเป็นแคมเทอร์นะครับ บวก speed ครับ อย่างที่สี่นะครับ ก็จะออกเป็นจอกก่อนครับ อย่างที่ห้าก็จะเป็นดาบทำลายล้างครับ อย่างที่หกก็คือใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับ แต่คือถ้าเราจัดของใหม่ครับ เราจะออก เราจะออกของแบบว่าถูกๆก่อนนะครับเพื่อนๆ step การออกของครับ ผมออกบอกบอกไปครับ เพื่อนๆต้องเอาไปเรียงกันเองนะครับ เช่นอ่ะอย่างอันไหนถูกกว่าเพื่อนๆก็ ออกก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาออกตามเหมือนผมเป๊ะๆๆก็ได้นะครับ เพราะว่า ในแต่ละเกมอ่ะผมขอบอกก่อนในแต่ละเกมอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะครับ บางบางเกมเจอคนที่อ่อนกว่าเรา เราก็สามารถกระโดดข้ามที่ไป เอา item ของใหญ่ๆก่อนได้นะครับ แต่ถ้าเจอทีมแข็งๆนะฮะเจอทีมเก่งๆหน่อยก็ออกของที่คิดว่าออกแล้วจะทำ damage ได้ช่วงแรกๆอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าออกของตามผมเป๊ะๆนะครับ ถ้าออกของออกของตามผมเป๊ะๆก็ ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับ ถ้าออกถ้าคิดจะออกของตามผมเป๊ะๆแล้วก็ step สำคัญนะครับ step ในการเล่นนะครับ ตัวครีมนะครับ มีคนหลายคนบอกว่ายูเจ้าชอบล้วงว่ะอยู่กลางก็ล้วงอยู่หลังก็ล้วง step การเล่นของครีมนะครับไม่มีอะไรมากครับ ยืนหลังครับ พอเห็นยุนเจ้ามันวิ่งมานะครับ เราวิ่งหนีไปเลยนะครับ วิ่งหนีออกนอกจอไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ แล้วค่อยวิ่งกลับมานะครับทำไมผมถึงเอาวิ่งมานะครับ วิ่งนี่มันสำคัญนะครับสำคัญอะไรนะครับสำคัญตรงที่ว่าเราสามารถวิ่งกลับมาได้อ้าว slow เลย โอ้โห แทบตายนะเพื่อนๆ อ้าว อ้าว หลอน นี่ครับ จะเก่งไม่เก่งผมว่าไม่ได้อยู่ที่ที่ที่ step เท่าไหร่หรอก เน็ตดีก็ชนะไปครึ่งอ่ะ ผมผมบอกไว้แค่เนี้ย โอ้โห แล้วแม่งมากลางสองมันจะบ้าเปล่าวะ บ้าหรือเปล่าฮะ พวกมึงเนี่ย มากลางกันสองเลย โอ้โห แล้วก็ไม่มีใครจะมาช่วยหน่อยหรอวะ มันกลางสองเลยนะเว้ย ไอ้นี่ก็แม่ง ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันมากลางสองเราจะได้เปรียบเรื่องเลเวลนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะได้เปรียบเรื่องเลเวลนะครับ เลเวลเลเวลเราจะไวกว่านะครับ ผมก็ไม่คิดจะอยู่กลาง กลางจนถึงเวลหกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเวลสี่ผมก็ไปไล่ตุ๋ยแล้วนะครับ step ผมคือไล่ตุ๋ยสามเลนนะครับ วิ่งแม่งทุกเลนครับ ขยันวิ่งครับ ตรงไหนมี creep เยอะๆผมจะวิ่งเข้าไปเอาตลอดนะครับ เงินเยอะมากกว่า สองพัน นะครับ ก็ถือได้ว่าคุณจะเก่งทันทีนะครับจำไว้นะครับ แบบว่าวิ่งเลนให้เงินเราแซงคนอื่นนะครับ วิ่งเลนให้เงินเราแซงคนอื่นแล้วเพื่อนๆจะโหดนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงเฮ้ยเก็บยังไงให้มันได้แบบว่าเงินเยอะๆ ก็ตรงไหนมีคลิปเยอะๆเพื่อนๆก็ไปฆ่ามันอะไรประมาณนั้นนะครับ โหทีนี้สามเลยทีนี้ลำบากเลยผมเนี่ย เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งบวกนะเว้ย โอ้ย กลับมาไอ้บักห่าเอ้ย มันก็รู้ดิวะ มาเด้ ตุ้ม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  ยิง ทีเดียวโอ้ย ตายห่าแล้วเพื่อนกู ตุ้ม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  อะไรบักห่าอุ้ยเหี้ยแม่ชิบหาย นี่ครับก็เล่นประมาณนี้นะครับอย่าไปบวกกับมันมากครับตัวเราแรกๆอาจจะกากครับเพื่อนๆเล่นกันมาเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยแม่งกากแน่นอนเลยแรกๆใช่ครับตัวหานี่แรกๆแม่งกากครับ แต่อย่าให้มันเกิดแล้วกันนะครับ อืม เกือบเกือบเกือบไปเกือบไป ตุ้ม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  ตุ้ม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  แน่นอนครับนี่ครับต้องเล่นอย่างนี้ครับรอเพื่อนเปิดแล้วเราค่อยเข้านะครับเราอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเข้านะครับมานาหมดเราก็กลับครับ เราอย่าไปซีเรียสนะครับเราอย่าไปซีเรียสเฮ้ยเย็บแม่กูต้องฆ่าให้ได้นะเว้ยกูต้องแบบเออฆ่าให้ได้ไม่เกี่ยวหรอกครับถ้าคุณฆ่าไม่ได้นะครับเงินคุณดูสองเงินผมสองพันแล้ว ด้วย เงินผมสองพันหนึ่งแล้วดู ตุ้ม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  โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคนะครับตอนนี้เราได้ดูดเลือดแล้วนะครับสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ เราเล่นแบบนี้เฉยๆเราก็ได้ของนะครับเพื่อนๆเราอย่าไปแบบเฮ้ยแม่เราต้องฆ่าให้ได้นะเว้ย เนี่ยเวลาเราเล่นนะครับเราเล่นเหมือนแบบปอดๆหน่อยครับเราอย่าไปใจถึงมากครับใจผมเห็นไอ้พวกใจถึงๆเนี่ยเล่นตัวนี้ จบชีวิตไอ้เสือร้ายทุกที่ครับ นี่ครับ อันติมาแล้วเปิดได้ ตุ้ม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  เนี่ยแค่เนี่ย แค่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยได้แล้วคิวตัวหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องคิวเยอะหรอกครับเพื่อนเวลาแบบว่าหลังๆใช่ป่ะสมมุติว่าเราแบบว่า หลังๆอ่ะสมมุติว่าถ้าเราเกิดแล้วหลังๆเดี๋ยวเราค่อยไล่คิวมันก็ได้ครับแรกๆเราก็หลอยเพื่อนไปก่อนหลอยๆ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 อร่อยอร่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เฮ้ยปุ๊บ ปุ๊บ เขาเรียกว่าวิ่งสองวิ่งสองจังหวะ อืม อุ๊ย ออกรองเท้าได้แล้วเพื่อนๆ ยิงครับยิงครับยิงยิงยิงเรามายิงเรามายิงอะ แค่นี้เพื่อนคิวได้แล้วตัวที่สอง เนี่ยออกของแค่นี้เองเนี่ย โอ้โห ไม่จำเป็นต้องออกของเยอะครับ การเล่น step นะครับอยู่หลังๆปอดๆไว้วิ่งหา creep เรื่อยๆนะครับ วิ่งฆ่าคนวิ่งตุ๋ยวิ่งไล่ฆ่าคนนะครับ สงสัยไอ้นี่จะดิ้นแล้วเนี่ย ตุ้ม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 แค่เนี่ย ฆ่าไม่ได้ก็หนีครับถ้ารู้ว่าจังหวะเรา เข้าไปแล้วมันไม่คุ้มก็ไม่จำเป็นต้องเข้านะครับบางทีครับเพื่อนๆเห็นบางทีอย่างเงี้ยป้อมมาเราอยู่ตัวเดียวมันมาสี่ตัวเงี้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่เราต้องอย่าทำให้ป้อมแตกไม่ใช่นะครับถ้าปล่อยแตกได้ปล่อยแตกไปเลยนะครับเพราะถ้าเราตายหนึ่งตัวมันไม่คุ้มนะครับ ตุ้ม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  วิ่งผมที่ผมเอาวิ่งมาผมเอาวิ่งไว้หนีเฉย ผมไม่ได้จะเอาวิ่งไว้เข้าหรอกแต่บางจังหวะคือเราวิ่งเข้าไปอันติได้นะครับเพื่อนๆ บางจังหวะนะครับแค่บางจังหวะนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แบบว่าเออต้องเปิดให้เขาตลอดไม่ใช่นะครับ ถ้าเราคิดว่าเรา ตามจังหวะได้เราก็ตามไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เราเล่นปอดๆไว้เราอย่าไปห้ามครับถ้าเราห้ามครับโอกาสที่เราจะเกิดยากนะครับ เนี่ยครับยืนอยู่หลังๆยืนอยู่ห่างๆเลยนะครับพอถ้าเรายืนอยู่ห่างๆครับถ้าเจอยุนเจ้ายุนเจ้ามันก็จะเกี่ยวไอ้พวกตัวข้างหน้าไปครับมันก็จะไม่ถึงตัวเราหรอกเนี่ยวิ่งออกหายแมปไปเลยอย่างเงี้ย เออแล้วพอคนบวกเราค่อยเข้าไปอย่างนี้ครับตุ้ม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 แล้วก็ skill หนึ่งตุ้ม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 แล้วก็สไลด์หนีครับแล้วก็ยิงตุ้ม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  โอเคอดแดกหมดเลยชิบหาย นี่ครับแค่นี้แหละก็พาทีมชนะได้แล้วครับ skill เราก็เป็น skill แบบว่าทำให้เลือดพวกมันเยอะ เยอะเยอะมากๆแล้วก็เยอะมากๆอะไรประมาณนี้ครับ อย่างที่สองนะครับผมจะมาออกเป็นไอ้ไอ้นี่เลยนะครับเพราะว่าดูจากรูปเกมแล้วต้อง โดนล้านผมโดนล้านบ่อยแล้วเดี๋ยวผมจะล้านมันคืนมั่ง สไลด์ไปตุ้ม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  ตุ้ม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  อะไรวะไม่ได้ตัวเลย อะไรของมันวะ แค่เนี้ยเพื่อนๆ step แค่เนี้ยผมว่าเล่นไม่ยากนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่ายากปะยืนอยู่หลังๆดูเงินผม สี่พันเก้า ดู น้อยกว่าคนอื่นด้วยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ kill ไง โดนล้านหมดเลยไง ulti ไปก็ ถ้าสมมติว่าถ้าเจอทีมแข็งๆหน่อยฮะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นพวกข้างล่างมากข้างล่างจะมีคลิปแบบบางทีเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจแบบว่าไอ้พวกที่มันชอบออไอ้พวกที่แบบชอบวงชอบออก็ได้นะครับเพื่อนๆโอ้ยเยอะเลยบาเลยบาละไทยเลยทีเนี้ย เนี่ย บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจพวกแบบว่าพวกที่มันออกันนะครับเรามาเอาคลิปก็ได้นะเพราะคลิปชุดใหญ่ชุดหนึ่งโหเงินเราอื้อเลยนะครับเพื่อนๆพอเราโหดมาก็เดี๋ยวเราจะอุ้มอุ้มให้ทีมเราชนะเองอ่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกบางทีอ่ะ บางทีเราแบบว่าดันเลนคนเดียวเงี้ยแต่เราต้องดู map ด้วยนะครับไม่ใช่แบบดันสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ตุ้ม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 โอ้อดแดกแล้วอะไรวะ บักห่าเอ้ยแม่งไปไปสู้ไปเลยสู้ไปเลย โอเคครับตอนนี้เราได้คีย์แล้วนะครับ ทีนี้ครับเราออกของแค่นี้ก็โหดแล้วครับตัวตัวนี้ไม่จำเป็นต้องออกของอะไรมากมายนะครับ ออกแค่นี้ก็ถือได้ว่าโหดแล้ว สบายสบาย ไปทางไหนก็สบาย <laughs> ยิงตุ้ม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  ตุ้ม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  แม่งเอ้ยไม่เคยทันนักรอบเลย เดี๋ยวจับเรดาร์แม่งต้องวิ่งผ่านมาทางนี้แหละอ้าวไง ตุ้มเอ้าโอ้คิดว่าอดแดกค่าอย่างมากยังไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆดูช่วยเหลือผมสิบเจ็ด นี่ขนาดยืนหลังสุดนะครับเพื่อนๆช่วยไปสิบเจ็ดครับไม่ได้คิวเลยนะครับเพื่อนๆไม่ได้คิวเลยจริงๆนะครับไม่ได้หลอกครับไม่ได้คิวจริงๆนะครับ แค่เนี้ย step ของไอตัวเนี่ยถ้าอยากให้โหดๆก็เล่นแค่เนี้ย มันไม่ยากหรอกเพื่อนๆเชื่อผมเนี่ยต่อไปก็ออกยิงไวนะครับ ออกแคมเทอร์แคมเทอร์ แต่ดูจากท่าหน้าจะจบแล้วเนี่ย ยิงยิงยิง วิ่ง โอ้โหแม่งเอ้ยอดแดก ไปทางไหนก็สบายเนี่ย เล่นแบบปอดๆเข้าไว้ของเพื่อนดูดูยิงเนี่ย เอ้าเฮ้ย ผิดทาง ก็รู้ว่าเธอเป็นใคร อ้าวร้องผิดแล้วเพลง เอ้ยไอนาตาเลียนี่แม่งโอ้โหปิงแดงแล้วเกลียดจริงๆเลยปิงแดงเนี่ย เดี๋ยวก็โหดแล้วผมเนี่ย ดูจากการยิงคลิปก็น่าจะรู้แล้วน่ายิงพวกมันเข้าเลสเลสเทสตุ้มเป๊ะไปหมดเนี่ย ช่วยเหลือสิบแปดนะครับคิวไปสามตายศูนย์นะครับ เฮ้ยอยากจะบ้าตาย ไม่ได้คิวกับเขามั่งเลย นาตาเลียกูเจอแล้วยิงตุ้ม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  ฆ่าโหดอะไรประมาณนี้นะครับ ขาดอีกเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่น่าถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วแหละ โอ้โห นี่ครับ step การเล่นของมันไม่ค่อยมีอะไรมากตัวนี้ยืนหลังๆก็ แดกขาดแล้วครับ เวลาเพื่อนบวกอ่ะเพราะว่าตัวเราอ่ะมันเป็นตัวตอดตอดตอดพลังคนอื่นได้เยอะครับถ้าเราเข้าก่อนหรือเรายืนอยู่ตรงกลางข้างหน้าโอกาสที่เราจะโดน skill แล้วเราจะทำ damage ให้เพื่อนเราไม่ได้สมมติว่าเราทำ damage ได้เราตายอย่างน้อยเพื่อนเราก็ฆ่าได้นะครับ มันก็จะทำให้เกมเราอาจจะกลับมาชนะได้ครับ ได้เลยครับเคมเธอนะครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปหาเธอกันนะครับมาเด้ มาเฟ่มาเฟ่ มาเฟ่มาเฟ่มาเฟ่ มามาเฟ่ มาเฟ่มาเฟ่มาเฟ่ หนีไหนหนีไหนเล่าหนีไหนเล่ามึงรู้จักซามูไหมซามูอ่ะ นี่ยิงธรรมดาก็จะตายหาเนี่ยด้วยโอ้เนี่ยเห็นปะพอเราออกของได้เราก็จะยิงโหดนะดูหนีหมดอ่ะด้วยโอ้ค่าสาม โอ้โหจิ๊บจิ๊บไปแล้วครับ แทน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  โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอฝากคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นคลีนนะครับนักปืนนะครับก็ สรุปสกอร์ก่อนแล้วกันนะครับก็ฆ่าไปเจ็ดตัวนะครับแล้วก็ช่วยเหลือสิบเก้านะครับตายไปศูนย์นะครับเงินผมมี เจ็ดพันแปดร้อย นะครับเนี่ยครับวิธีการเล่นของคลีนนะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับแบบว่า คือแบบยังไงอ่ะพี่ผมออกของตามพี่ไม่เห็นโหดเลยอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมขอบอกก่อนนะของมันมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ step การเล่นนะครับเพื่อนๆเล่นใจเย็นผมขอพูดไว้เลยนะครับก่อนจบคลิปนะครับหนึ่งเล่นใจเย็นใจเย็นๆสองเห็นคลิปไหนเยอะๆวิ่งไปเอาเลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับเวลาเล่นนะครับ สามนะครับเห็นเพื่อนอสี่นะครับเราเราหนึ่งคนถ้าเราคิดว่าเราฟาร์มแล้วเราเกิดให้เราวิ่งไปดันป้อมไหนก็ได้นะครับป้อมหนึ่งครับวิ่งดันไปเรื่อยๆครับแต่เราต้องมอง map ด้วยนะครับเห็นแบบว่าหายหมดเรา warp กลับบ้านไปเลยครับแล้วก็ไปรวมกับเพื่อนนะครับนี่คือเทคนิคในการเล่นแบบว่าพื้นฐานนะครับโอเคยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับการ ติดตามผมจากใจนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับกดคนกดสับตะไคร้นะครับทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับกราบสวัสดีครับ